สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านพี่ตุ๊กเรสตอรองนะคะ
ค่ะเป็นกรือโป๊ะข้าวเกรียบปลาเส้นจากปัตตานีนะคะ ค่ะก็คือของเรา ชื่อร้านว่าออกอ่าวนะคะ ออกอ่าวของอร่อยจากทะเลค่ะตอนนี้ก็คือสินค้าของร้านเรานะคะจุดเด่นเลยก็คือกรือโป๊ะค่ะเป็นตัวปลานะคะเราทำออกมาเป็นแบบเส้นแบบนี้ค่ะให้ลูกค้าทานง่ายนะคะปกติลูกค้าจะเห็นข้าวเกรียบเป็นแผ่นใหญ่ๆแผ่นกลมๆแต่ว่าสำหรับร้านเราค่ะเราทำออกมาเป็นเส้นแบบนี้ เพื่อที่ให้ลูกค้าทานง่ายทานคู่กับอะไรก็อร่อยค่ะหรือแม้กระทั่งทานเปล่าๆเล่นๆเป็นของว่างเวลาเดินทางก็หยิบขึ้นมาทานได้ง่ายๆเลยนะคะนอกจากตัวปลาแล้วเรายังมีกุ้งด้วยนะคะแต่ขอบอกว่ากุ้งขายดีมากทอดไม่ทันค่ะ
อร่อยอร่อยกันเลยนะคะ
ค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้กันเลยนะคะ ทอดแล้วมีความกรอบและหอมมากเลยนะคะ ร้านนี้ต้องลองเลยนะคะกรือโป๊ะข้าวเกรียบเส้นจากปัตตานีนะคะ
แบบนี้ค่ะ
แบบนี้เลยนะคะ
เฉพาะที่ร้านพี่ตุกนะคะสำหรับ1แก้วอยู่ที่30บาทค่ะโปรโมชั่นวันนี้ซื้อ2แก้ว50บาทเท่านั้นนะคะ
นอกจากทอดแล้วมีแบบที่ยังไม่ทอดหรือเปล่าคะ
มีค่ะ มีหลายท่านมาถามนะคะว่ามีแบบไม่ทอดไหมอยากเอาไปทอดทานเองที่บ้านหรือว่าอยากเอาไปลองทอดขายดูค่ะเราก็จะทำออกมาเป็นถุง1กิโลกรัมแบบนี้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นปลาค่ะส่วนสีส้มแบบนี้จะเป็นกุ้งค่ะ ลูกค้ารับไปทอดขายได้นะคะ1กิโลสามารถทอดได้ประมาณ20-25แก้วทำเป็นแก้วแบบเราได้นะคะขายในราคาเริ่มต้น30-35บาท ลูกค้าจะได้กำไรเกือบเท่าตัวหนึ่งเลยค่ะ
แวะมาเลยนะคะที่ร้านพี่ตุ๊กเรสตอรองนะคะ จะซื้อแบบแห้งไปทอดเองก็ได้นะคะ ไปสร้างกำไรที่บ้านทอดที่บ้านแล้วไปฝากขายตามร้านค้า สามารถนำไปทอดเองได้เลยค่ะ หรือถ้าหากไม่สะดวกในการทอดนะคะ สามารถมาอุดหนุนกันได้ที่ร้านพี่ตุ๊กเรสตอรองนะคะ วิธีการทอดเราไปดูกันไหมคะว่าเขาทอดกันยังไงนะ จะได้กรอบหอมน่าทานแบบนี้นะคะ เราไปดูวิธีการทอดกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทอดยากหรือเปล่าคะ
ทอดไม่ยากค่ะ
น้ำมันร้อนเยอะไหมคะ
เดี๋ยว น้ำมันต้องอยู่ประมาณ200องศานะคะประมาณนี้ประมาณนี้
200 องศา ค่ะมาดูกันเลยค่ะ
แล้วก็ ตัว น้ำมันร้อนนะคะเราก็จะใส่เกลือโป๊ะลงไปนะคะประมาณนี้แล้วก็คนค่ะแค่นั้นเอง ต้องคอยคนเพราะว่าจะได้ พองอะค่ะฟูทั่วแผ่นใช่
จะได้พองตัว ทั่วแผ่นนะคะ จะได้กรอบทั่วๆกันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ และต้องพยายามคนตลอดนะคะให้แบบว่าเขาอะพองกรอบทั่วแผ่นนะคะ
เริ่มพองแล้วนะคะ อันนี้ได้หรือยังคะหรือว่ายัง
ยังค่ะต้องคนอีกสักพักหนึ่งค่ะสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าจะได้เหลืองๆอะค่ะแล้วมันจะได้กรอบเวลามันหายร้อนนะคะ
คร่าวๆนี่ประมาณ5 นาที
ไม่ถึงค่ะประมาณ2-3 นาที
2-3 นาที
ใช่
ต่อกระทะในการทอดนะคะ
ใช่ค่ะต่อรอบ
เมื่อกี้น้ำมันเยอะขนาดนี้ใช้ประมาณ1กำมือนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้น้ำมันที่ใส่ไปประมาณ5 ถุงค่ะ5 กิโล
ปกติเราใช้น้ำมันอะไรคะ
เป็นน้ำมันพืชค่ะ
เป็นน้ำมันพืชนะคะ
ใช้น้ำมันพืชใช่เป็นแบบถุงอะค่ะที่ใช้นะคะของที่ร้าน
น้ำมันพืชน้ำมันปาล์มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำมันปาล์ม
อ๋อค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะเมื่อกี้ลงไปแป๊บเดียวสุกแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่
พี่จ๋าชิมได้จ้ะแม่จ๋าชิมได้นะคะ
แล้วก็สะบัดน้ำมันนะคะ
สะบัด
ต้องให้น้ำมันนะคะออกให้เยอะที่สุด นะคะ
สะบัดน้ำมันออกให้เยอะที่สุดนะคะ
ใช่
เสร็จแล้วเราก็เอามาพัก
พักไว้ก่อนนะคะ
32
ไว้ก่อนให้คลายความร้อน
ให้คลายความร้อนแล้วก็ค่อยเทใส่ตรงนี้นะ
เป็นปลา
ค่ะ
เป็น
พักกันไว้ก่อนนะคะให้คลายความร้อนเสร็จแล้วก็มาเทใส่ตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ขายดิบขายดีดูสิคะ น่าทานมากๆเลยมีฝาให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ เราทอดกันใหม่ๆเลยค่ะลูกค้าเผื่อบางทีแบบว่าลูกค้ามารออย่างเงี้ยเราขึ้นมาใหม่ๆเราจะยังไม่สามารถแพ็คหรือว่าปิดฝาได้อย่างเงี้ยค่ะลูกค้าอาจจะเดินทานไปด้วยได้นะคะแล้วก็ปิดฝาเก็บไว้ทานได้นานค่ะคือโปที่ทอดแล้วนะคะปิดฝาสนิทอยู่ได้นานถึง45วันเลยค่ะก็คือไม่เหม็นหืนไม่อมน้ำมันเพราะว่าเราใช้น้ำมันใหม่ค่ะส่วนสำหรับใครที่ซื้อแบบดิบไปค่ะสามารถเก็บได้ถึง1ปีเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าจะมีข้อแนะนำนิดนึงคือถ้าเกิดว่าเราเก็บนานนะคะเราจะต้องเอาออกมาตากแดดมาผึ่งด้วยเพราะไม่อย่างนั้นมันจะชื้นแล้วก็ขึ้นราได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะที่ร้านทำเป็นแบบ1กิโลให้ลูกค้าลองเอาไปทอดทอดทานหรือว่าทอดขายดูนะคะ
ขอบคุณมากนะคะแม่ค้าสวยน่ารัก กรือโป๊ะก็อร่อยมาอุดหนุนกันนะคะที่ร้านพี่ตุ๊กและตะลองนะคะตามนี้เลยนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมมากๆค่ะสวัสดีค่ะ